ใช้ Inverter ประหยัดค่าไฟได้จริงไหม แล้วคุ้มหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ในอุตสาหกรรมห้องเย็นที่ใช้ความเย็นในกระบวนการผลิตนะคะ มักจะเจอปัญหาหลักๆอยู่ สอง ปัจจัย นั่นก็คือในเรื่องของค่าไฟที่พุ่งสูง และการควบคุมคุณภาพสินค้าให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการนะคะ ในเวลาที่เหมาะสม หนึ่งในตัวช่วยที่จะมาขับเคลื่อนให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้แบบไม่มีสะดุดนะคะ นั่นก็คือ Inverter นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพิ่งจะพามาดูความแตกต่างระหว่างคอมเพรสเซอร์ที่ติด Inverter และไม่ติด Inverter มีความแตกต่างกันยังไงเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ เริ่มจากตัวที่ไม่มี Inverter นะคะ กระแสไฟของตัวที่ไม่มี Inverter นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า ถึง สี่สิบ แอมป์นะคะ ส่วนตัวที่มี Inverter นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง สามสิบเอ็ด แอมป์ประมาณนี้เลยค่ะ นั่นก็หมายความว่าตัวที่มี Inverter นะคะ จะกินกระแสไฟน้อยกว่าตัวที่ไม่มี Inverter นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ Inverter และกำลังศึกษาเกี่ยวกับ Inverter ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษานะคะ และเรามีแพ็กเกจทั้งหมด สาม แพ็กเกจให้เลือกเลย แพ็กเกจแรกนะคะ นั่นก็คือตัว Inverter นะคะ เป็นแพ็กเกจ standard เลย มี Inverter เฉพาะตัวเดียวนะคะ ส่วนแพ็กเกจที่สองนะคะ จะมีตัว Inverter และอุปกรณ์ ไอ โอ ที แพ็กเกจที่สามนะคะ เป็นแพ็กเกจพรีเมียม ก็จะมีทั้งตัว Inverter อุปกรณ์ ไอ โอ ที และ Electronic Expansion Valve นั่นเองค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ